สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา
สวัสดีค่ะ เวิร์นเวอร์
react เพลงของวง THB นะคะ ก็คือไปเจอมาของค่าย High Cloud Entertainment ก็คือ
ใครเขานี่ใครอยู่นะ
มีกอล์ฟ Fucking Hero แล้วก็หลุย
อ่า อ่า
เขาชื่อหลุยอะชื่อหลุยแหละ
อ่าไม่รู้อ่ะช่างมัน
นั่นแหละนะ ก็ไปลองฟังดูชื่อเพลงว่า DIOR จ้ะ
ไป
โอ้โห
มันจะเป็นแบบแนวแรปหน่อย คิดว่าประมาณนั้น
อืม
แต่ว่าเป็นเหมือนแบบเขาใช้ชื่อนาง AKA อ่ะ เป็น feel rapper อะ
พี่ตาม
มองแต่ละก็
เออมองแต่เรารู้ใจกันเลย
ฉันชอบคนนี้
เออก็หล่อมาอยู่เด้อ
รอรอ ชอบชอบ
ฮะ
ชอบ
เป็นสไตล์เดิม
ชอบ ชอบ
แต่ feel เขา มีความเป็นตัวแบบเหมือนเซ็กอยู่อะ
เออ
เฮ้ยแต่ feel เพลงดีนะ
ดีอ่ะ ใช่
โอ้
เฮ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อหล่อหล่อจริง
หน้าเขามีความคล้ายแบบหลายคนรวมกันอยู่ แต่ เป็นไทยหน้าที่ฉันชอบ
ใช่ใช่เป็นไทยถูก
ดี เพลงก็ดีนะหน้าตาก็ดี
น่าจะเป็น feel เหมือนเพลงแบบ Christian Dior ชื่อเพลง DIOR เหมือนโฆษณาด้วยปะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าชุดก็ตะโกน DIOR อยู่นะ แต่เพลงมันเก๋ดีอ่ะ
เพลงมันแบบติดหูฟังได้อีก
ใช่ ฉันชอบคำว่า Christian Dior แล้วหล่อ
อืม
โอ้โห โง่เลย
คือสองคนตรงนี้ก็คืออืม
เขายิ้มน่ารักมากเลย โอ้โห สองคนนี้คือยิ้มปริ่มไปแล้วจ้า
โอ้ยมัน
AKA เขาชื่อว่านิวบัต คือเขาชื่อจริงอ่ะฉันไม่รู้แต่เขาแบบเหมือนเขาเป็นแบบ feel แบบแรปเปอร์ใช่ป่ะเขาแบบใช้ชื่อ AKA แทน แต่จริงเมื่อวานนั่งท่องมาแล้วนะแต่ลืมไปแล้ว สมองคือจำอะไรไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้ เออเพลงดี
ฟังได้เรื่อยๆ
ใช่คริสเตียนดิออ
เป็นแรปเป็นแรปก็จริงแต่ว่ามัน feel เพลงมันแบบดีอะแบบติดหูทำนองอะ
ใช่มันไม่ได้แบบ feel แรปที่มีคำหยาบเยอะอะไม่ได้เป็นเพลงแรปที่มี feel คำหยาบอะเนี่ยสำหรับเรา
มันแล้วมันไม่หนักอะมันไม่หนักมาก
ใช่มันแบบ
ฟังได้
สบายสบาย
สบาย
ตื่นนะฟังทำงานแล้วฟังอ่ะตื่นอยู่นะ
ก็ทำงานไปก็ยกไป
ใช่ใช่
ที่ทำงานถามว่าเป็นไร
แต่ว่าแบบว่าโดยรวมคือแบบดีเนาะถ้าแบบหน้าแต่งที่บอกว่าทั้งหน้าตาของน้องๆทุกคนแล้วก็คือเพลงคือแบบดี กลมกล่อมดีค่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้จะเห็นว่าแบบเหมือนแบบว่าพวกเราแบบทุกคนก็แบบ <laughs> พยักหน้าตามแบบตรงตามจังหวะตลอดเลย
อื มพยักหน้า
ใช่
แต่สองคนนี้ก็คือยิ้มปริ่มมากจนหางแตก
เดี๋ยวต้องไปหาชื่อก่อน
ใช่
ว่าเขาคือใคร
AKA New Bat อะแต่ชื่อจริงอะไม่รู้ แต่ว่าเขาจะมีบอกตอนแนะนำตัวอยู่ต้องเข้าไปดู
เดี๋ยวต้องไปหา เดี๋ยวต้องไปหาดูนะคะก็ใครยังไม่ได้ฟังนะคะก็เข้าไปฟังกันได้นะคะวันนี้เรา3คนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช่
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย